สวัสดีค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์และก็เป็นวันพระด้วยนะคะ หลายๆคนนะคะก็ลดละเลิกทานเนื้อสัตว์ในวันพระนะคะ หรือว่าวันเกิดตัวเอง เช่นกันเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของแหม่มนะคะ หมายถึงว่าแหม่มเกิดวันศุกร์นะ แหม่มก็จะลดละเลิกทานเนื้อสัตว์ในวันศุกร์นะคะ กินมังสวิรัติบ้าง หรือไม่ก็กินเจไปเลยนะคะ จากการที่เราลดละเลิกเนื้อสัตว์ในวันเกิดตัวเองหรือว่าวันพระนะคะ
สำหรับ
อาจจะทำให้เราขาดโปรตีนได้เนาะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเนื้อนมไข่นะคะ แหม่มก็เลยมีตัวช่วยนะคะ อยากจะมาบอกต่อกับทุกๆคนนะคะ มัลติแพลนตัวนี้นะคะ เป็นโปรตีนจากพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะค่ะ
มัลติแพลนตัวนี้นะคะ เป็นการผสมผสานนะคะ โปรตีนจากพืชนะคะ มากกว่า สอง ชนิดขึ้นไป และที่สำคัญนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอล รวมถึงไขมันอิ่มตัวด้วยค่ะ และก็ให้พลังงานต่ำกว่าไขมันจากสัตว์ด้วยนะคะกันค่ะว่าโปรตีนตัวนี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาดู
ได้สารสกัดจากอะไรมาบ้าง ตามมาชมกันเลยค่ะ ผสานคุณค่าจากพืช สาม ชนิดที่เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงดังนี้ค่ะ ถั่วเหลืองซึ่งมีโปรตีนใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์ของเรานะคะ ถั่วลันเตาช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ ข้าวสาลีลดการเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อ และช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้นค่ะ สารสกัดอัดแน่นไหมล่ะนะคะ ไปดูวิธีชงง่ายๆเลยค่ะ ฉีกแชะชงดื่มนะคะ ง่ายๆนะคะ มาแหม่มจะพาไปดู เทใส่ในน้ำเย็นนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ถึง สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ เทใส่แบบนี้ จากนั้นแหม่มเป็นคนที่ชอบชาเขียวมัทฉะมากค่ะ แหม่มก็จะใส่ชาเขียวลงไปนะ นัวมากเลยขอบอกนะคะ ปิดฝาให้แน่นนะจ๊ะ เช็คแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราเช็คเสร็จแล้วนะคะ นำไปเทใส่แก้วหรือจะกระดกแบบนั้นเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่วิถีเลยค่ะ ดูสีสิคะ มาดมกลิ่นกันค่ะ หอมชาเขียวแล้วก็ข้าวสาลีมากๆเลยนะคะ มาดมกันค่ะ อืม อร่อยนัวมากๆเลยนะคะ วันพระหรือวันเกิดตัวเองนะคะ เราก็ได้โปรตีนครบถ้วนค่ะ แหม่มแนะนำโปรตีนจากพืชมัลติแพนตัวนี้นะคะ หนึ่งซอง เจ็ดสิบ แคลเองค่ะ ชนแก้วค่ะ